เคยราคา 89,000 เอาไปลดอีก10,000ตั้งราคา 89,000 นะให้อีก10,000เคยตั้ง 129,000 เอานี้ให้อีก10,000เอาติดตัวนี้เหรอลดไป 30,000 เลยเอาลอยนะตัดออกมันเป็นสีแดงอย่างเงี้ยเอาลดไป 50,000 มาวันนี้จะมาโละของเก่าออกให้หมดจากคันนี้เคยราคา 89,000 เอาไปลดอีก10,000อ่ะ MG3 โฉมนี้นะเหลือ 79,000 พอแต่คันนี้ไม่ได้รับผิดชอบการโอนคือเลขเครื่องมันไม่ตรงเลยเหลือราคานี้คันนี้ เหลือเท่าไหร่ 49,000 พอแต่คันนี้ผม turn เข้ามา 50,000 นะลดให้อีก1,000ไปถามไอ้ของเก่าได้เลยผม turn เข้ามา 50,000 แต่ผมจะตัดออกแค่ 49,000 ไม่เอากำไรหรอกเคยตั้งราคา 89,000 นะเอาอย่างนี้กันให้อีก10,000 79,000 ก็คือว่าถ้าเห็นคลิปนี้บอกว่าดูจากคลิปนี้มานะถ้าไอเซลบอกว่าคันนี้เสียเขาตั้ง 89,000 เปิดคลิปให้ดูเลยเสียลดราคาแล้วเหลือ 79,000 นะบอกเขาเลยบอกเซลเลยเอาคันนี้เหลือจาก120,000นี่มั้งเอา 99,000 พอเอาดีแม็กตาแหลมอ่ะข้าวหลามตัด 99,000 พออันนี้เคยตั้ง 129,000 อันนี้ให้อีก10,000เหลือ119,000 อันนี้อะไรซิตี้อันนี้ลดได้แค่ 5,000 พอละจาก 55,000 นะ 50,000 ถ้วนแล้วกัน คันนี้ 50,000 ถ้วนคันนี้ซีวิกตาโตเคยตั้งราคา 65,000 เอาให้อีก10,000เอา 55,000 เอาแอคคอร์ดจากเคยตั้ง 79,000 เอาเหลือสักเอา10,000เหมือนกันเอา 69,000เอา โอ้โหฮอนด้าแอคคอร์ดดูนี่ 69,000 นะรถตู้คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะเคยตั้ง 250,000 ตู้ถ้าเบนซินตอนนี้เบนซินคนไม่ค่อยเล่นเลยอะเอาเหลือ 199 ไม่ถึง 200,000
จากตอนแรกเท่าไหร่ครับ
250,000
โอ้
เอาลดไปเลยอันนี้เหมือนกันไหมนี่อันนี้ดีเซลหรือเบนซินอันนี้น่าจะเบนซินหรือเปล่าให้เท่ากันนะเอาเคยตั้ง 299 จอดนานคันนี้เขา turn มาตั้งนานแล้วจอดนานเกินแล้ว 299 นะลองไปดูคลิปเก่าได้ที่ผมเคยพูดนะเคยตั้ง 299 คันนี้เหมือนจะติดจองยังอันนี้ดีเซล 389,000 อันนี้มันติดจองไปแล้ว 389 หรือไม่รู้กันว่าติดจองไหม389 นะดีเซลคันนี้ก็ลดยากแล้วแหละตัวนี้จากเคยตั้ง 129,000 เอาไม่ต้องถึงแสนหรอก 99,000 ไปเลย 99,000 พอโละออก จะได้เทพื้นปูนจะได้ขยายพื้นที่ออกตรงนี้เป็นพื้นดินเห็นไหมจะได้เทพื้นปูนขยายพื้นที่เอารถเก่าโละออกไปนี่ D-Max Highlander ตัวนี้เคยตั้ง100,000เท่าไหร่ 159,000เหรอเอา 130,000 พอ ตอนเดียว เอา 89,000 พอเอา 79,000 เอาให้10,000 79,000 นะตอนเดียว D-Max 79,000 นี่เคยตั้งเท่าไหร่ 139,000เหรอแล้วตอนนี้เอาสปอร์ตไรเดอร์อย่างนั้นก็จะใช้ในหนังแล้วแหละ 89,000 พอ สปอร์ตไรเดอร์ 89,000 คันนี้ รถ ตัวนี้มันเป็น4ล้อใหญ่ไม่ใช่6ล้อนะเป็นแค่4ล้อเคยตั้ง 239,000ไม่ต้องถึง 200,000 หรอก 199,000 ไปเลย 100,000คันใหญ่ๆอย่างนี้ไปเลย 199,000 Vios เคยตั้ง 169,000โฉมนี้เอาไป 119,000 พอเอา ก็เดี๋ยวว่างเดี๋ยวให้พนักงานเขามาล้างความสะอาดเพราะตอนนี้มันเปื้อนเหลือเกิน 119,000 ตัวนี้เคยตั้ง 95,000 เหรอเอาติดตัวนี้เหรอลดไป 30,000 เลยเอา 69,000 ออกไปเลยเอา 69,000 นะเอาติดโฉมนี้ 69,000 ซิตี้เคยตั้ง 139,000 ลดไป 20,000 เอา 119,000 ในซิตี้โฉมนี้นะ 119,000 ดีแม็กคันนี้เหรอเคยตั้ง 179,000 เอา 149,000 พอ 149,000 คันนี้เก็บไว้ใช้งานดีกว่าตอนเดียวแต่ถ้าตัดก็เอา 199,000 เอาใหม่ๆเงี้ยตัดออกคันนี้ก็คือเลขตัวถังไม่มี 199,000 คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะเหลือ 100,000 ไม่ถึง 200,000 เหมือนกัน 199,000 พอเหมือนกันแต่ตอนนี้โอนได้จัดไฟแนนซ์ได้ดีแม็กโฉมนี้นะ 1.9 เป็นตู้เย็นนะเป็นตู้เย็นเครื่อง 2.8 รีโวเอาตัดออกไปเลยอยู่ที่ 279,000 พอ 279 ได้รีโวตู้เย็นตัวนี้เคยตั้ง 149,000 ใช่ไหมตัวนี้เอา 101,000 พอ 101,000 พอเลยเอาไปเลยแล้วบอกเขาด้วยนะเดี๋ยวฝนตกน้ำไปเข้านะให้เขามาเอากระจกขึ้นด้วยนี่ตัวนี้รถโอเคใช้ได้เลยแต่ว่าทะเบียนระงับมาผมขอเน้นคันนี้ก่อนตัดแค่ 299,000 ไม่ถึง 300,000 ตัวนี้โอเคนะแต่ข้อเสียคือทะเบียนมันระงับเดิมดีนะไม่ใช่รถโดนนะแต่ทะเบียนระงับนะแผ่นเพจยังจุดชมพูอะไรยังอยู่ติ๊กอะไรพลาสติกยังอยู่หมดเลยหน้าตาโอเคเม็ดองเม็ดอาร์คติ๊กกงติ๊กเกอร์หัวน็อตทุกตัวเดิมหมดเลยอ่ะเพราะว่าเกิดจากทะเบียนมันระงับ เลยตัดไปแค่ไม่ถึง 300,000 เอา 299 สีสันไม่ต้องทำเลยอ่ะเอาไปขี่ได้เลย 299 เอาตรงนี้เป็นเพลาลอยเคยขาย 329,000 เพลาลอยนะตัดออกมันเป็นสีแดงอย่างเงี้ยมาดูเพลาลอยดิมีคอกให้เรียบร้อยเอารถไป 50,000 ให้ 50,000 เลย 329,000 เหลือ 279 เพลาลอยเอาไปเลยสีแดงตัวนี้เราเคยตั้งเท่าไหร่ตัวนี้เป็น Sport Cruiser คือ Tiger D4D 4 ประตูเขาเรียก Sport Cruiser เคยตั้ง 129,000 เอาให้ 20,000 เหลือแสนกับ 9,000 แสนกับ 9,000 เอาไปเลยครับ Sport Cruiser ตัวนี้เกียร์ธรรมดาหรือออโต้นะผมลืมเกียร์ออโต้ ตัวนี้เกียร์ออโต้4ประตู แสนกับ 9,000 เอาไปเลยเชฟตัวนี้ก็เหมือนเดิมแหละ25 255ออโต้ตัวนี้มันปัญหาก็คือมันไฟแนนซ์มันจัดไม่ได้เชฟโรเลตมันไม่มีไฟแนนซ์ใหญ่จัดไฟแนนซ์เขาไม่จัดแล้วก็เลยขี้เกียจเลยตัดออกไปซะลูกค้าเวลาเขามา turn เขามาอะไรนะก็ตัดออกไปเลยเชฟโรเลต255 4ประตูยกสูงเป็นตัวนั่นเลยนะ High Country ของเชฟโรเลตอ่ะ โอเคมันมีเข้ามาเรื่อยๆแหละรถ turn ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ที่เต็นท์มังกรนะครับสวัสดีครับ